โหลสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุกูสุกคนนะครับ พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อนะครับผม
ไปดูอยู่นะไอ้ที่ทำบ้านนะ
อ่ามาถึงแล้วแล้วก็พอดีเจ๊เปิ้ลแกเดินเดินมาเล่นด้วยนะครับ พี่น้องครับ ถึงกับตกใจมากเลยนะครับ เมื่ออ่าเจ๊เปิ้ลตำระเบิด ได้พูดคำนี้กับบูมนะครับ บอกว่าเอ่อเลิกขายส้มตำแล้วเด้อนะครับผมเพราะว่าอาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ๊เปิ้ลตำระเบิดแต่แมมแทมป้าดกล่องเต็มหนาเลยว่าได้ <laughs> เจ๊เปิ้ลตำระเบิดนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เอ่อ เอามัดผมไม่แล้วบ่
มันไม่แล้ว มันหยอง
อืมอันนี้เจ๊เปิ้ลกันมาเล่นด้วยทุกครั้งที่บูมน้อยมาก็จะมีนะครับ เจ๊เปิ้ลมาเล่นด้วยนะครับ พอดีแกสนิทกับพี่หมวยเนาะนะครับ เราจะมาถามว่าทำไม
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
เอ่อถึงได้เลิกขาย
ก็ไม่ได้ขาย มีพวกโรคโควิดมามันคนมันน้อย เราก็สู้ไม่ไหว
เสียงดังๆนะพูดบางง่ายหนึ่ง
เอ้าก็เบาดังอยู่
โควิด โควิดมันบ่
แมนโควิดมาเขาก็บ่ได้ขายนะมือนึง ได้ขายสองสามคู่เขาก็สู้ไม่ได้ เนื่องจากมันมีค่าที่ด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ไหว
อืม อืม
เพราะเราขายของไม่ได้ คนมันน้อยลง
อืมอ๋อครับ คนมันน้อยลงแล้วก็เราก็มีค่าที่ด้วยแต่ว่าพูดถึงว่าเนาะเปิ้ลเนาะสำหรับพี่พอลลี่เจ้าของที่ตรงนี้เอ่อถ้าเกิดว่าเดือนไหนเราไม่มี เราก็เอ่อค้างเขาไว้ได้อยู่ตามจริง แต่ว่าด้วยความที่ว่าเจ๊เปิ้ลเอ่อบูมถามไปถามมาแล้วคือเจ๊เปิ้ลแกไม่อยาก คือแกเกรงใจ ถ้าค้างได้แต่แกก็ไม่อยากจะค้างมันจะกลายเป็นดินดินพอกหางหมูเนาะ
เนาะ แมนเท่ากับบ่อยากข้างดอกก็บ่ได้ก็ได้
นะครับ อืมแต่ว่าสำหรับพี่พอลลี่แกไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะนะครับเพิ่นลังหาลังเทื่อร้านร้านอื่นเพิ่นบ่มีเงินจ่ายเจ๊พอลลี่แกก็ให้ค้างอยู่แต่ว่าเจ๊เปิ้ลเราก็
ให้ค้าง
เจ๊เปิ้ลไม่ไม่อยากค้างนะครับผมแกก็เลย
แล้วมันเอาตรงๆมันไม่ได้ขายด้วยแหละ
อืม
มันคนมันน้อยวันหนึ่งขายได้สองสามโคกแล้วก็อยู่ไม่ได้เพราะเราซื้อของซื้ออะไรมันก็หมดแล้ว
อืม อ๋อทีนี้เราหันกลับไปทำ
ทำ
อะไรทีเนี้ย
ทำไร่ทำสวนเราเหมือนเดิม
ทำไร่ทำสวนเหมือนเดิม
ใช่แล้วก็ปลูกผัก
อืมเอารับรับรับโทรศัพท์ก่อนอืม
ปลูก ปลูกผักปลูกอะไรเรื่อย
ปลูกผักเรื่อยๆนะครับ
ๆอื้อหือ
นี่ นี่ก็คือสาเหตุนะครับ ที่เจ๊เปิ้ลแกบ่ได้อันขายต่อนะครับ เนื่องจากติดอ่าโควิดว่าแม่นเจ๊เปิ้ลติดเด้หมายถึงว่าอ่ามีโรคโควิด
ไม่ใช่
นะครับ ก็ถือว่าเลิกขายแน่นอนอย่างเป็นทางการ แล้วแล้วทีนี้จะขนของตอนไหนทีนี้
คนกลับไปบางส่วนแล้วเหลือแต่เตียงเหลือแต่เตียงถ้วยชามเอาไปหมดแล้ว
อืม อ๋อเหรอโอเค ในเรื่องค้าขายผ่านไปแล้ว ในมุมมองของในส่วนของการทำยูทูบเบอร์ทำต่อปกติ
ปกติแล้วก็ออกมาถ่ายวิวปกติ
อืม อืม เรามีความมุ่งมั่นแค่ไหนตั้งใจแค่ไหนที่จะทำยูทูบเบอร์
เอาจริงๆมันก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเท่าไหร่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ตอนนี้ เพราะว่าอ่าอีก
ยังพูดไม่ไม่เก่ง
ยังพูดไม่เก่งแต่ว่าใจสู้เต็มร้อย
ใจนะเต็มร้อยแต่ปากนี่ไปไม่ได้
แต่ว่าเขาเชื่อว่าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเปิ้ลน่ะ เห็นเงินเนาะถ้าเกิดว่าเห็นรายได้จาก YouTube ตัวเองก็จะมีกำลังใจเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะมีแรงทำ YouTube
เอาแล้ว
ได้เต็มร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็
อ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วออเดอร์หลังร้านยังรับไหมคะ
รับค่ะ
ออเดอร์หลังร้านโอ้หลังออเดอร์ออนไลน์นี่ก็รับอยู่ ถ้าเกิดว่ามีออเดอร์ออเดอร์เนาะเพื่อนก็รับอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะร่วมอยากจะทำโรงทาน
รับ จ้า
เอฟ ซี อยากจะทำโรงทานเนาะอันนี้เราไม่ได้ขอเราไม่ได้เรียกอะไรนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่า เอฟ ซี เต็มใจที่จะให้นะครับ อยากจะให้เจ๊เปิ้ลทำโรงทาน ก็ยังรับออเดอร์หลังร้านอยู่
รับเหมือนเดิมค่ะ
เราทำอาหารเหมือนเดิม
ทำหลังร้านเหมือนเดิม
ทำหลังร้านเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ค่ะ
อืมนะครับ ก็มีอะไรที่จะอ่าบอก เอฟ ซี ไหมครับ อยากจะขอบคุณหรือว่าอยากจะกล่าวความรู้สึกอะไร เอฟ ซี ที่ผ่านมาไหมครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจมาเรื่อยๆแล้วก็ที่ช่วยเหลือก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อืมครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อจ้า เอฟ ซี นอนตื่นก็ให้เห็นเงินหมื่น
ครับ
ตื่นมาก็ให้เห็นเงินแสนแบมือให้เห็นเงินล้านเด้อจ้า
ครับผมโอเคนะครับ อัน
จ้า
ก็ยังรับเอ่อออเดอร์หลังร้านปกติแล้วก็ YouTube ก็จะทำต่อไปนี้ก็จะตั้งใจทำนะครับผม
ใช่จะตั้งใจ YouTube
โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องปาย
ป้ายกกอกนะจ๊ะ
ปายกกอกด้วยนะครับผมช่องปายกกอกด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ